สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่สองสำหรับอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับอ่าหุบอะไรนะหุบอะไร
หุบสามเขา
หุบสามเขานะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมาตกปลาทำอาหารกันนะครับก็เป็นน่าจะเป็นปลานิลแหละน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับก็ เมนูเด็ดวันนี้เดี๋ยวจะให้เนตเป็นคนทำให้กินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมายที่เราตกก็จะเป็นหมายเดิมตรงนี้แหละนะครับที่เมื่อวานน่ะนะครับพอดีผมไปเกี่ยวทุ่นหน่อยเข้ามานะครับก็เลยต้องรับผิดชอบเอากลับไปไว้ที่เดิมนะครับแล้วผมก็เลยใส่ลำอ่อยไว้เหมือนเดิมด้วยนะครับก็ไว้ให้นาๆที่เขาตกอยู่ประจำนะครับอ่อยไว้ให้เขาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองเทสกันดูด้วยว่าปลามันเข้าแล้วหรือยังนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็แน่นอนสูตรสองรสดีนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างจะได้ปลานิลสักกี่ตัวเดี๋ยวเรามาตามชมดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยไปชมกันเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับพอดีผมผสมเหยื่อไว้แล้วนะนะครับเนื่องจากว่าผสมให้อ่อยให้เขาไปเมื่อวานนี้นะครับก็เอาลำส่วนหนึ่งนะครับแบ่งมาแล้วก็ผสมกับสูตรสองรสดีนี่เลยนี่ปลานิลต้องตัวนี้เลยบอกเลยนะครับยี่สกก็กินนะนะครับถ้าปลามันเข้าดีๆยี่สกอาจจะกินด้วยตัวนี้นะบอกเลย อ่ะนะครับก็ผสมไว้ประมาณนี้ ใช้ตะกร้อหน้าดินเบ็ดสามตัวเพราะว่าผมถามจากคนพื้นที่แล้วนะครับอ่าตอไม่ค่อยมีเบ็ดสามตัวใช้ได้นะครับก็เกี่ยวเม็ดโฟมเข้าไปใช้ตะกร้อเบอร์ประมาณสามที่ผมใช้นะคือผมได้มาเยอะนะตะกร้อสามเซนครึ่งนะครับเยอะมากเลยผมมีอยู่นะครับแล้วก็เม็ดโฟมเม็ดพอประมาณ นะครับกะให้เม็ดโฟมเกี่ยวเบ็ดแล้วเบ็ดตัวเบ็ดมันลอยเบ็ดที่ใช้วันนี้ก็คือใช้จีนุเบอร์สี่ทรงชีนุเบอร์สี่นะครับอย่างนี้ อ่า แล้วก็ปั้นเหยื่อใส่เข้าไปก้อนพอประมาณอ่านะครับปั้นเหยื่อเป็นก้อนเสร็จก็เม็ดโฟมแปะนะครับเอาตูดเบ็ดปักลงไปเนาะ ตูดเบ็ดปักลงไปที่ตัวก้อนเหยื่อ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว อ่าไปพร้อมลุย อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เอาคันตีปอมมาลงเพิ่มอีกคันนะ <laughs> เพิ่มกำลังการผลิตหน่อย บรรยากาศดีมากๆนะครับบรรยากาศดีมากๆอ่ะแล้วก็แล้วครับที่สำคัญเลยนะนี่นะครับ
วิ่งวิ่งวิ่งทีนี้เอาไม่อยู่ พอตก
นี
เช้าอีกวัน่มาปลาลอย
อ่ะสวัสดีนะทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับผมอ่า เอฟ ซี นั่นเองนะครับแวะมาพูดคุยกัน นะครับมาขอถ่ายรูปนะเนี่ยก็ได้ตังค์ไปสี่สิบบาทนะเมื่อกี้เนาะ
หัวยี่แล้วหัวละยี่แล้ว
ใช่ป่ะ หัวละยี่สิบใช่ไหมเอาสามคนหกสิบบาทนี่หว่าเฮ้ย <laughs> นะครับนะนะทุกท่านนะครับก็เขาเรียกอะไรอ่ะ friendly มากๆนะครับแวะมาพูดคุยทักทายกัน นะครับคนแถวนี้ใจดีมากๆนะเจอหลายคนแล้วเองนะ ใจดีมากๆนะครับผมอ่ะ
แต่เขาก็ไม่เอาปลากลับ
เดี๋ยวเขาให้เราหมดเลยฮะเออเราเราไม่ต้องหาแล้วเนาะ
ใช่
ดีดีโอเคโอเคครับผมอ่ะประมาณนี้ขอบคุณมากครับอุ้ยปลากินคันกระดกเลยคันกระดกเลย มองเห็นไหม มันติดแล้วนะ กำลังทอดกำลังทอด อ่ามาแล้วนะครับสุดสองรถดีทำงานแล้วนะนี่ไซส์กำลังทอดเลยตัวขนาดนี้เลยนะครับผมนะสกอร์บวกหนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินกันกี่ตัว อ่ะโอเคเพื่อนๆปลากินกันนะครับคันกลางนะ โอเคครับผมไซส์สวยแล้วไล่กันเลยนี่ตัวกำลังทอดเดี๋ยววันนี้เจอแน่นะครับสุดยอดไปเลย
ไหนดูดูไซส์โลสิ
พอๆกัน
มันร้อนๆมันไม่ตก
กล้องเปิดอยู่ป่ะน่ะ
เปิดดูครับ
นี่มาแล้วนะครับตัวนี้ลากคันกระดกเลยนะครับสุดยอดเลยปลานิลไซส์สวย
เล้าใจ
เรามีกับข้าวกินกันแล้ววันนี้สุดยอดดู
ไม่กินจนจะอิ่มอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ระหว่างที่รอปลานิลนะครับก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนมาทีละตัวละตัวก็ ตกไปเรื่อยๆแต่คิดว่าน่าจะพอกินอยู่แหละวันนี้ได้อยู่ นะแต่ระหว่างรอปลากินในคนหิวนะ เช้าตีปลาช่อนมานะครับกินก่อนละ อ่าครับประมาณนี้ลุยกันก่อนเลยเมนูอะไรบ้างครับวันนี้เนกโอ้โหดูกิน
ไข่เจียว
ไข่เจียวนี่ของหากินยากนะ อยู่ในป่าถ้าไม่พกไข่มาหากินไม่ได้
เจียวแล้วก็ ปลาร้าผัดร้านค้า
อืมแบบว่าขัด
อร่อยเฉย
ร้านค้าชุมชนอร่อยเฉยด้วยอืม แจ๋วเลย
ยอด กับบรรยากาศดีๆ
อืมใช่บรรยากาศดีมากนะ วันนี้ไม่มีแดดด้วย แจ๋วเลย โอเคครับ
จะกินข้าวอยู่ปลากิน ลากเข้าตอเรียบร้อย มาทั้งจะบอกนะ ถุงถุงอ่อยมาอีกแล้ว
แล้ว จะเข้าทุ่งหน่อยอ่ะ เอาเรือไปเอาดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวพี่อ่อยเลย
ถือหน่อยถือหน่อย เดี๋ยวก่อน
นี่ครับเข้าเข้าเข้าอ่าเข้าทุ่น ทุ่นอ่อยนะสายปลามันลากเข้านะครับ ปลายังอยู่นะทุกคนนี่ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอยู่ เห็นปะ <laughs> เราไงให้ผมพี่จะปลดแล้วให้ผมปั่นเข้ามาเหรอหรือไง
สายมันที่ไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นหรอก มันจะพันพันสายอื่นด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปนู้น
นี่ ต้นต้องไปที่ทุ่นนะครับแล้วก็ ระวังพันมอเตอร์ไกด์ด้วยสายอ่ะ
อ่ะนะครับ ปลาตัวนี้ต้องออกแรงด้วยนะ มันกินแล้วมันลากไปพันทุ่นนะตัวสวยอยู่ ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคสกอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับปลานิล อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ระหว่างที่รอปลากินตอนนั้นประมาณเที่ยงนะ เดี๋ยวมาทำปลาเอาไว้เป็นกินไปมื้อเย็นดีกว่านะเราตกมาได้เราก็ทำกินด้วย นะครับผมน้ำมันร้อนมากนะดูปลานอนตายดูเห็นไหมลอยเลย นะครับเดี๋ยวทำเค็มเอาไว้แล้วกัน ให้ปลาหลายตัวอยู่นะ เนี่ยปลาเพียบเลยนะ เฮ้ยใช้ได้เนี่ยผลงาน เจ๋งเลย ไปเดี๋ยวเอาไปคัดไว้ทำกินหน่อยแล้วก็ปลาช่อนสองตัวปลาช่อนฝีมือท่านเอก เย็นนี้ทำอะไรกินปลาช่อนเรา เฮ้ยในอ่างมีมะม่วงด้วยเหรอ
ดำมาเลย
ดำเอานะดำงมเอานะหูสุดยอด ปลาช่อนสองตัวมองเห็นปลาช่อนป่ะดูดิตัวเบลอ เดี๋ยวเราทำเตรียมทำข้าวไว้แล้วกัน นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ไปเตรียมปลาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยดูแร่ยังสวยเลยนะปลานิล เราคัดมาแร่ไปสี่ตัวตัวได้สวยดูดิ
โอ้สายกำลังกินเลย
เออสวยน่ากินนะดูสีเนื้อน่ากินมากเลยดูนะเห็นไหมว่าจะไปตากแดดปรากฏว่าเป็นไงตอนนี้
อืม แดดมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ฝนมานะ
<laughs> เออเมื่อกี้ฝนลงเม็ดแป๊บๆอยู่เลยครับครึ้มๆนะแดดไม่มีนะไม่รู้จะตากได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวตามชมแล้วกันนะผลงานปลาเราแล่สดๆจากในริมเขื่อนเลยนะครับผมตกเองแล่เองทำเองกินเองทอดเองทิ้งเองถุย โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆดูเนี่ยลมมาแล้วลมฝน แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะเมฆมาครึ้มเลย นะครับเมื่อกี้ทำปลาเสร็จก็มาตากไว้นี่ ดูตากไว้ดิ <laughs> แดดก็ไม่มีตรงไหนตากลม นะครับดู โอเคอยู่นะปลาก็เงียบไปนะ ไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือเปล่านะครับผมก็เลยไปอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยก็ เดี๋ยวมา นั่งเล่นรอเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อสักชุดดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งเล่น อ่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ ลมแรงมากทั้งวันเลย ตอนนี้เพิ่งเริ่มเงียบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปช่วย เนกนะครับ อ่าไกด์เรือให้เนกถ่ายคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนาดินพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมาทำกับข้าวกินกันนี่ปลาสี่ตัวไม่ทำอะไรกินเดี๋ยวมาดูกัน
ก็เรา กินอยู่ด้วยกันมาสองวันสามคืนแล้วนะ
อ่า
นะ
ครับผม
วันนี้เนี่ย มันมีพิธีกรรมหนึ่งเว้ยเราต้องแบบวัดใจลูกผู้ชาย
เออ
นี่เลย พริกขี้หนูสวนนะ
พริกขี้หนูสวน
อ่าที่เราซื้อมาจากชาวบ้านพริกขี้หนูสวนที่เผ็ดมากเมื่อวานเราลองกันมาแล้วโอ้โห
ครับ อ่าใช่
สี่ห้าเม็ดนี่จามเลย
ใช่
แต่วันนี้มีเกม เกมแบบกระชับความสัมพันธ์หรือเปล่า
อ่า
<laughs> เราจะเป่ายิงฉุบกัน ถ้าพี่แพ้ผมจะเอาพริกขี้หนู <laughs> ป้อนพี่
อ่า
จิ้มปลาร้าแล้วป้อนพี่
โอเค
อ่ะโอเค
แล้วถ้าผม
สามเป้า
ถ้าผมชนะ
ผมชนะผมก็โดนไง
แล้วผมก็จิ้มป้อนใช่ไหม
อ่า พี่ชนะพี่ก็พี่ชนะพี่ก็รอดพี่ก็ป้อนผม
อ่า
อ่าโอเคมาพร้อมยัง
อ่ามาพร้อมเดี๋ยว
เป่ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบ <laughs> มาครับเม็ดแรกนะไป จิ้มหน่อย
วันนี้มีคนมีคนป้อนมีคนป้อนอาหารวันนี้ไหม
เอ อนี่ครับพริกขี้หนูสวน
โอ้โห
พริกขี้หนูสวน
อื
บอกรสชาติผู้ชมเพื่อนหน่อยครับ
อ อือหือ
พริกขี้หนูสวนนะทุกคน
ผมบอกเลย ทำอะไรผมไม่ได้
เด็กๆโอ้โหมาแล้วสองเป้าคลิปได้ไม่นาน
เดี๋ยวเราประวัติ
คลิปจะได้ไม่นานคลิปจะได้ไม่นานหนึ่งสองสามเอ้ย
อ่าโอเค
เอ้ย
โอ้โห เหี้ยแล้วกู
เลิกเดี๋ยวเลือกเม็ดเล็กๆก็ได้เม็ดเล็กๆก็พอ
อืม โอ้โห
โอเคครับเม็ดที่สองทุกคน โอ้นี่เออใจดีจิ้มเยอะๆหน่อย
อือหือ
จะได้แบบ แก้มปลาร้าสับปลาร้าก็เผ็ดอยู่แล้วด้วยอืมมามามาเดี๋ยวคลิปท่านผู้ชมรอนานหนึ่งสองสาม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 
อื้อหือ
เอามามา
เอาแล้วเว้ย มาเอาวะ
เอาละเออสองหนึ่งก็ยังโอเค
สองหนึ่งสองหนึ่งก็ยังดี เออโถ
ผมน้ำลายไหลแล้วไงผมอยากกินนะพี่เออจิ้มไม่เยอะหน่อยจิ้มไม่เยอะหน่อยจิ้มไม่เยอะหน่อยเออ ไม่คือถ้าพี่รู้ว่าผมแบบปกติผมกินข้าวขาหมูผมกินสามสิบสี่สิบเม็ดนู้
เห็นแล้วเห็นแล้วเคยเห็นกินพริกอยู่
เออ
อ่ะนี่นะครับ
อ่ะ นี่กระชับความสัมพันธ์ อ่ะ
อือหือไง
โอ้ โห
โอ้โหพี่ต้น
ถึงถึงก็ขึ้นเลยอะ
เผ็ด เผ็ดแต่ว่าผมผมจะเผ็ดแป๊บเดียวโอ้โห
เออ
โอเคครับ เป็นไงบ้าง
สุดยอด
สะใจนะพริกขี้หนูสวน
สะใจสะใจ
โอ้ยพอแล้ว
สนุกสนานสนุกสนาน
โอ้ย
อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับตกปลาหาปลามาทำกับข้าวกินถือว่าประสบความสำเร็จนะอาจจะได้ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะวันนี้ลมแรงๆลมแรงมากๆนะครับลมแรงจนขนาดว่านะครับ พัดสายพัดเหยื่อพัดตะกร้อตะกร้อเอ้พัดตะกั่วลูกใหญ่ๆปลิวอ่ะคิดดูแล้วกัน นะครับก็เลยแทบจะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ว่ายังมีผลงานให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับปลานิลตั้งหลายตัวนะครับก็เยอะอยู่นะครับแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับรวมๆแล้วก็เกือบเกือบเกือบสิบตัวนะครับผลงานจากสูตรสองรสดีเรานะครับตอนนี้แปรรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลือกมาทำแค่สี่ตัวเพราะว่า เออเราอยู่กันสองคนนะกินคนละสองตัวนี่ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะเนาะมื้อนึงเนาะ อ่ะผลงานจะเป็นประมาณนี้ให้ดูก่อน อ่าประมาณนี้ มองเห็นอยู่นะ ไม่รู้สว่างหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีไฟแถมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้สวยอยู่ นะครับน่ากินมากๆอ่านี่ทำเอง นะครับหมักเกลือตากแดดแขวนอยู่กับราวราวเบ็ดอะนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มมันคืออะไร
มันเป็นเมนูโบราณ
เมนูโบราณ
ใช่ ทำเป็นเมนูโบราณไข่ปาล์ม
อ๋อไข่ปาล์มเนาะ
ไข่ปาล์ม มันจะเป็นการ เจียวไข่โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันไงพี่
เจียวไข่โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน
ใช่ครับ
อ่านะครับเพื่อนๆเอ่ออีกเมนูหนึ่งที่เราได้ทานวันนี้นะครับก็จะเป็นต้มยำปลาช่อนฝีมือนั่นเองนะนะครับที่เรามาที่วันนี้ก็คือ เอ่อผมก็มาตกหน้าดินส่วนนั่นเอกก็มาตีปลาช่อนแล้วผมก็จะเป็นผู้ช่วยก็คือเป็นตากล้องแล้วก็ถ่ายช่วยนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะครับประมาณนี้มีสองเมนู นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมชิมนี่ดูก่อนดีกว่าอ่านี่ทำเอง ทำเองกินเองนั่นเองพอนี่ปลานี่ยังไง กินก่อนเลย
คุณกินไม่รอเลยเหรอ
หืมกรอบ กรอบเค็มๆไปแล้วไปแล้วอร่อย เฮ้ยสุดยอดฝีมือไม่ธรรมดาเนี่ย
ชมตัวเองด้วยพี่ต้น
อืมใช่
ต้องไปชมตัวเองชมใครอะนะ
แจ๋วเลยเนี่ยซดน้ำต้มยำหน่อย
อยู่แค่นี้ ต้มยำก็สูตรสองก็ดีเอ้ยไม่ใช่ต้มยำสูตรเด็ด
ต้มยำก็ใส่รสดีนะ อืม
ต้ม
ต้มยำแซ่บมากนะครับ
กับข้าวอร่อยกว่าอยู่บ้านอ่ะ
อ่า
กินดีกว่าอยู่บ้าน
อยู่นอกบ้านกินดีก็อยู่บ้านอร่อยก็อยู่ในบ้านด้วยบอกเลยไม่รู้กินอะไรก็อร่อยที่เนี่ยนะครับเพราะว่า ด้วยด้วยบรรยากาศด้วยธรรมชาติด้วยนะครับอะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับเอ่อฝากไว้ด้วยสำหรับสูตรสองรสดีนะครับเนี่ยผมมาตกที่หมายธรรมชาติลองมาเทสดูทั้งสองวันนะครับก็ปลาก็เข้าดีนะครับถือว่าถือว่าผ่านนะผมบอกเลยถือว่าผ่านใช้ได้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสูตรสองรสดี
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแหวกแหวกเจ้าถิ่นเพราะว่าที่นี่เขาได้ยินว่าจะใช้พวกนมเนยแล้วส่วนใหญ่เขาบอกที่เนี่ยตายนมเนย
เออเออที่นี่ ตายนมเนย
แต่ว่าเอาสูตรสองรสดีมาก็ได้กินปลา
ผมผม ผมตีฝ่ากลางเลย
อาจจะไม่ไม่ได้โอ้โหเยอะแยะอะไรมากมายแต่ก็โอ้โหวันละสิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัวก็ถือว่าสุดยอด
เอออ่ะ คือ คือรับประกันผลงานอ่ะได้แน่ๆแต่มากน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะนี่เรามาตีฝ่าฝ่าดงของผู้เจ้าถิ่นใช่
เขาอ่อยไม่รู้เขาอ่อยมากี่ปีแล้วอะ
ใช่ครับเขา เขาตกกันด้วยสูตรนมเนยไผ่เขียวอะไรเป็นหลักนะเราเอาไผ่เราเอารสดีมาแหวก นะครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะ
เอามาใช้ให้ดูว่ามันใช้ได้ทุกที่อะนะ
อ่าใช่เนี่ย
มีติดไว้ก็ได้ปลากิน
ถูกต้องครับเนี่ยผมพยายามออกหมายธรรมชาติให้มากขึ้นนะผมจะเอาเหยื่อตัวเนี้ยไปเทสให้เพื่อนๆดูจะได้มั่นใจในผลงานนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาถ้าชอบคลิปแนวๆนี้หรือว่าชอบประมาณไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับช่วยคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ บอกมาได้ถ้าไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงเดี๋ยวผมกับในนาเอกนะสามารถไปด้วยกันได้นะครับจะลุยกันอีกหลายๆทริปเลย นะครับผมไปไปดีกว่าดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วบ๊ายบาย ไข่ปลาโอ้โหทำไมมันอย่างนั้นน่ะ แบบลอกกระทงกระทงอะไรไปเรื่อย
ไม่ได้เย็บกระทงดีอะของถึงจะทำกระทงเปลี่ยน
เออต้องต้องทำเป็นกระทงใช่ไหมแล้วทำซ่อนในกระทงไม่เป็นไรไอ้ที่มันอยู่ข้างนอกก็ข้างนอกข้างในก็ข้างใน ใบตองไม่ได้ล้างกินได้หมดแหละล้างกินระวัง มองเห็นไหมนะ